อ่ะ เหลือขวดสุดท้าย รถวิ่งเยอะครับวันนี้ รถดำเป็น10เลยครับ ถ้าไม่มีลูกรังนี่ตายเลยนะผมจะบอกนะ ว่า ลูกรังมันแข็งครับ ถ้าเหลือแต่ดินทรายนี่โอ้ไม่รอดเครื่องใหญ่ซ้ำเล็กก็ตาม เร่งงานครับ ดู ที่ผมมาถ่ายให้ดูตอนนั้นนะ เร่งงาน เพราะว่าตรงนี้ก็จะได้ทำนาครับต่อไป ไม่ใช่ต่อไปหรอกมันถึงฤดูแล้ว โอ้เดี๋ยว เพิ่งถือM100อ่ะเราก็รอครับ รอ ขวดนี้อาจจะได้กินเองนะ เพราะว่าเวลามาเขามาหลายคัน ทีนี้ คือให้ไม่ครบนั่นแหละครับ พูดง่ายๆ ซ้อนสองครับ แบ็คโฮคันเมื่อกี้ ซ้อนสองกับ ลูกกับเมียเขา นะ คนไหนที่มีลูกก็ลูกมาด้วยเป็นเรื่อง ธรรมดาครับ มันก็ซึมซับนะ ในระดับหนึ่ง ถ้าจะถามผมอะเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ ไปกับพ่อผมเหมือนกันนะ แต่ก่อนผมไปกับพ่อผมเนี่ยมันตอนเด็กๆมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ ถือว่าไปเล่นไปเที่ยวไปแล้วก็ นอนหลับ เวลาขี่รถขี่อะไรอยู่บนรถเนี่ยนอนตัวเองนอนหลับพ่อก็ขับรถไปเนาะ เรา สบายแล้วเนาะ ใช่ไหม คือคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่ามันก็ต้อง ทำหน้าที่หนักกว่าครับ ใช่ไหม พอโตขึ้นไปเนี่ย เราก็ต้องเริ่มมีความคิดเริ่มมีอะไรมากขึ้น แล้วก็รับผิดชอบอะไร เยอะขึ้น มีเรื่องให้ปวดหัวเพิ่มขึ้นทุกวัน ต้องมีความเสียสละดิ กว่าจะเป็น พ่อแม่คนได้นี่ ลอยคันยาวๆครับทีนี้ มารอรถดำมาแล้วครับมาพอดีเลย <laughs> เอาอาร์มปาดเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหันบ่ได้ ชึบชึบชึบ มาดูครับ เทก้า360ครับ เข้าคันไหนเอ่ย คันนี้น่าจะพร้อมกว่าครับ เข้ามาร์คเทน คลิปนี้ปิดท้ายด้วย คันนี้นะ ออกเสร็จแล้วก็จบคลิปเลยครับ อูว่าปีปทุมนะ CJ การช่าง ทะเบียนมหาสารคามครับจดเฉพาะกิจเรียบร้อยเนาะ ป้ายเหลือง ออกนี่ตรงนี้ขอนจังน้อยหรอวะ คันใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ360แรงม้า แล้วเดี๋ยวเห็นไข่ปะ ครับ ยางเรเดียลแม็กซิสครับ นี่ แนวผ้าหอน รัดเอาหม้อพักนะ รัดออกก่อนหม้อพักมันจะหอน เห็นไหม จริงๆ ถ้าตัดหม้อพักออกเลยมันก็หอนออกปลายเลยครับ หอนหนักด้วย อันนี้มันไปตันอยู่หม้อพัก เสียงไบเทอร์โบ ครับ โอ้ย ผมรอไปทั่วแหละ มา อย่าตำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ มาอีกแล้วคันหนึ่ง รีบนะครับ รีบทำนา โอ้ คันนี้นี่ หอนนำท่อแยกนี่แหละครับ อันนี้ดีปรัดเลยครับ เสียงลั่นดีอยู่เนี่ย จัดให้เป็นอันดับ 2 ของทีมงาน <laughs> คนขับก็แสบดาก <laughs> แซวกันไปครับ เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้าครับ ขนส่งโทรมาเนาะ เขาจะมาส่งของ สวัสดีครับ